แล้วค่ะ มาดูกัน นี่ ตอนแรกเนื้อเป็นเหลวๆของนมสด เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่เรียบร้อยละ ขั้นตอนต่อไปก็คือ แล้วก็ กดปุ่ม ทิ้งเอาไว้ทั้งหมด สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำ yogurt แบบง่ายมาก มีวัสดุแค่ นี่ นม 1 ลิตร แล้วก็หัวเชื้อ yogurt แล้วแต่ยี่ห้อใครจะชอบแบบไหน พอดีลด 50% ก็เลยซื้อมา เพราะจะมาทำ yogurt แล้วก็เพราะว่า สาเหตุที่ทำได้ง่าย ไม่ต้องคน ไม่ต้องรอ ไม่ต้องอะไรเลย แค่ใส่ส่วนผสม 2 อย่างนี้ลงไป แล้วคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ ในอุปกรณ์ มาดูกันว่า อุปกรณ์ตัวช่วยของเราที่ทำให้ yogurt ทำง่ายคืออะไร อุปกรณ์ที่ว่าก็คือ เครื่องทำ yogurt อัตโนมัติ อุปกรณ์เซตนี้มันก็จะมีมา อันนี้เป็นหม้อ แล้วก็ มีเป็นขวดแก้ว สำหรับใส่ yogurt เป็นเซตนี้มันจะมีทั้งหมด 7 ขวด 7 ขวด เป็นขวดแล้วก็มีฝา 7 ขวดนี้เราใช้แค่ตัวนี้ นม 1 ลิตร กับ yogurt จริงๆมัน นม 1 ลิตรต่อ yogurt ประมาณ 200 กรัม ตอนนี้ก็เลยต้องใช้ เอามา 2กระปุกอันนี้ มาดูกันว่าวิธีการ ทำยังไง โอเค เรามาดูวิธีการทำนะคะ ก็เริ่มต้น เราก็ เท หัวเชื้อ yogurt ใส่ลงไป อันนี้มันกระปุกหนึ่งมัน 180 กรัม 180 กรัมนี้เราก็ต้องเป็น กะคร่าวๆเอาก็ได้ อันเนี้ย แต่ก็มันมีขนาดอยู่แล้วเนี่ย 180 กรัม แล้วก็เพิ่มลงไปอีก อันนี้ใส่ไป 20 กรัม แต่มันก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอา ส่วนผสมของ yogurt ที่เราคนครบแล้ว ก็เอามาใส่ขวดนี่ อันนี้เรา ไม่ต้องใช้ฝา เอาไว้ใช้ฝาก็ตอนที่ว่า เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็คือเปิดฝาทั้งหมด นี่ เปิดฝาทั้งหมดแยกเอาไว้ นี่ ชุดนี้มันจะมีทั้งหมด7ขวด เอา ส่วนผสม ใส่ ลงไป ให้ครบทั้ง7ขวด อันนี้ก็ใส่ให้อยู่ประมาณ เนี่ย ถึงแค่ประมาณนี้ถึงแค่ขอบนี้ อันนี้เราก็ เช็ด ขวดหน่อย โอ้ย เพราะมันสกปรก เราก็วางลงไป ตอนนี้เราก็ใส่ครบทั้ง7ขวดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาฝา มาปิดแบบนี้ แล้วก็ เสียบปลั๊ก แล้วก็ นี่เลยค่ะ กดปุ่ม ทิ้งเอาไว้ทั้งหมด 8 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลเป็นยังไง ตอนนี้ครบ 8 ชั่วโมงแล้วค่ะ มาดูกัน นี่ ว่าเป็นยังไง ดู จาก ตอนแรกเนื้อเป็นเหลวๆของนมสด ตอนนี้เริ่มแข็งตัว แต่ตอนนี้เรายังทานไม่ได้ เราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่ เข้าตู้เย็น มันเซ็ตตัวแล้วจะเป็นยังไง เป็น yogurt ที่สำเร็จแล้ว เรามา ดูเนื้อโยเกิร์ตนี่ เอ๊ะ <laughs> กินดู Cucchiaio posso Attimo. Posso vedere anche questa. Com'è? Allora. <laughs> Va bene? Ok. Come papis? อร่อย โอเค Va bene.